เรียนทั้ง7วันขอธรรมะยังไง อะไรนะฮะขอธรรมะยังไงให้ไม่อยากลาออกหน่อยค่ะพศเรียนทั้ง7วัน มันอาจจะเรียนเยอะต้องเรียนไม่มีวันหยุดเลยอย่างเงี้ยทำไงฮะ
อืม โอ้อันนี้เห็นใจนะบอกคุณครูบอกคุณพ่อคุณแม่นะเด็กไทยทำไมต้องเรียนขนาดนั้นน่ะ
เรียนได้ก็เรียน
อ๋อเอาตอบอย่างนี้เหรอ ดีกว่าไม่ได้เรียน
ไม่ อยากเรียนก็ลาออก
เห็นอกเห็นใจฟินแลนด์เนี่ยไหมติดอันดับต้นๆของโลก
อืม ครับ
คาบเรียนสั้น
อืม
คาบเรียนสั้นเข้าเรียนสายเลิกเรียนเร็วอย่าสั่งการบ้านเพราะถือว่าต้องให้จบในคาบเรียน
อืม ครับอาจารย์
เวลาหยุดเทอมปิดเทอมอย่ามีสั่งงานเพราะเขาต้องไปพักผ่อนแต่เรียนแล้วติดอันดับต้นๆของโลก
ครับ
งั้นให้มันพอเหมาะพอดีผสมอย่าให้ลูกเรียนโอ้โหเรียนพิเศษเรียนแล้วเรียนถึงเรียน7
อืม อืม
วันอย่างเงี้ย
โอ้โห
โอ้จะให้เรียนแบบจบปุ๊บเป็นศาสตราจารย์ตั้งแต่ป.6 เลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ไม่ได้
โอ้จะเรียนอะไรขนาดนั้น
นะฮะ
นะก็ให้แบ่งเวลาพักผ่อนเวลาที่จะผ่อนคลายอะไรต่างๆบ้างดูพอสอทั้งสองบ้างนะก็ผ่อนคลายได้แล้ว
เรียนเป็นสิ่งที่ดีแต่ว่าถึงเวลาเล่นต้องเล่น
อืม
อย่าเอาเวลาเรียนไปใช้กับเวลาเล่น อย่าเอาเวลาเล่นไปใช้กับเวลาเรียนเขาบอกว่าเวลาทำงานทำงานเต็มที่เลยครับอาจารย์แต่เวลาเราเล่นเราก็คือเล่นเวลาเลิกงานอย่าเอางานไปทำในเวลาเลิกงานไม่ใช่งานทำให้เสร็จในเวลางานเลิกงานแล้วนั่นคือชั่วโมงที่เราควรจะต้องได้ผ่อนคลายกับตัวเองไปเตะบอลบ้างไปคุยกับเพื่อนบ้างอย่าเอางานไปคุยกับเพื่อนอีก
อืม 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 อื
มันจบแล้วฮะตั้งแต่เวลางานคุณเลิกคือต้องจบแล้วงานทิ้งไว้พรุ่งนี้คุณไปค่อยไปทำใหม่
ม ใช่
ออกไปต้องกลับไปก็ต้องไปอยู่กับ ภรรยาอยู่กับลูกอย่าเอางานไปลงที่ลูกไปลงที่ภรรยาอีกอย่างนั้นไม่ถูกต้อง
ตอนนี้ พนักงานของอีฟเนี่ยเขาจะโฟกัสตรงนี้เลยเขาจะแคปตรงนี้เลยเพื่อเอาไปให้เจ้านายเขาดู
ครับ